มาแล้วครับ มาแล้วครับ มื้อนี้ครับ เชียงพังครับ ป๊าดโธ่ มื้อนี้เอาไปม่วนหยังอยู่หั่นบัดนี้ <laughs> โอ้ย ลุยอีกแล้ว ลุยอีกแล้ว
ลุยแล้วมื้อนี้ก็ได้
<laughs> อ๋อ มื้อนี้น้องแพรวพราว ชุดใหม่ครับ ชุดใหม่
ชุดใหม่มื้อนี้
มื้อนี้มาในชุดใหม่
ใหม่หมดเลยทั้งเกือบ
อ๋อ ตัวลายเนาะ ลายเนาะ ลายอีหลี ทั้งในก็ลายตัวนี้
ลายหมด ลายหมด
ผู้อยู่กลางก็ลายคือกันนี่ แล้วดูเบิ่งทางหลังด้วย บ้า ทางหลังก็ลายอยู่เด้อ ว่าคือก้มต่ำแท้เนี่ย ครับ บ้านเชียงเพ็งครับ มื้อนี้บ้านเชียงเพ็งครับพี่น้องครับ เอา เชียงพัง โอ้ เชียงพัง โอ้ เนาะ หลง หลง หลงครับ หลง หลง เชียงพังครับ เชียงพัง วันนี้มาในธีมเสือลายครับ เสือลาย เตรียมสงกรานต์ครับ เตรียมสงกรานต์ ว่ามันจะเปลี่ยนชุดอีกอยู่บ่วันนี้ เปลี่ยนชุดทุกงานครับ ทุกงานครับ เพื่อความสวยงามนะครับ สีสันนะครับ ของขบวนนะครับ มื้อนี้พร้อมบ่ครับ 100% ไม่อย่างนั้นนี่
100% มื้อนี้
โอ้
มาเด้อ มาเด้อ ลมลูกบ่ขึ้น
ลม
กันเลยหมดเลย
พร้อมครับ พร้อมทำการแสดงครับ พูดอะนะครับ กลองยาวมื้อนี้ครับ กลองยาวเพิ่นเริ่มสิยาวแล้วครับ เดี๋ยวพบพ้อกันครับ ม่วนๆ อีกจักหน่อยครับ อีกจักหน่อย